ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1245 ตอน ในชีวิตนี้หลวงปู่คือเทวดาผู้มีแต่ให้ แม้ว่าเธอจะไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่มาก่อน แต่ด้วยความศรัทธาที่เธอมีให้กับหลวงปู่สวง ทำให้เธอได้พบกับเรื่องราวที่เธอเองก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เจอ ปกติแล้วตัวเธอเองเป็นคนที่ปฏิบัติธรรม สวดมนต์มาโดยตลอด อยู่มาวันหนึ่งเธอก็คิดว่า อยากจะเจอกับพระอริยสงฆ์สักองค์หนึ่ง น้องบัวมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับหลวงปู่สวงบ้างครับ
คือแบบนี้ค่ะ ปกติแล้วเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมะ
อือฮึ
แล้วก็ตอนหลังมาก็มาสวดปฏิจจสมุปบาทขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
อือฮึ
แต่ทีนี้ว่าถ้าขันเองเนี่ย พออายุมากขึ้นก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะทำงานอะไรที่มันแบบ เบาๆได้บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้พอสวดปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสายการเกิดสายดับของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าเราต้องการแห่งการหลุดพ้นเนี่ยนะคะ
อือฮึ
แต่ว่า <laughs> ธาตุสี่ขันธ์ห้ามันก็ยังแบบต้องกินต้องใช้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ
ก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ ในประเทศไทยเนี่ยจะมีพระอริยสงฆ์องค์ใดบ้างหนอที่แบบ ทำให้เราแบบเบิกบุญเก่ามาใช้บ้าง ที่บุญเราทำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ปรากฏว่าจู่ๆวันหนึ่ง YouTube ช่องท่องตำนานไปกับอริชัยก็เด้งขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์ และค้างอยู่แบบนั้น ทำยังไงก็ไม่หาย จะกดปิดก็ไม่ได้ จนทำให้เธอต้องกดฟัง
แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าประมาณต้นเดือนตุลาคมอะค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ คลิปของพี่ก็เด้งขึ้นมาเฉยๆ
อืม
แล้วก็ค้างอยู่ในเครื่องอะค่ะ ก็เลยว่าเอ๊ะ
อืม
โทรศัพท์เราเสียแน่เลย กดยังไงก็ไม่ไปอะค่ะ หนูก็เลยต้องกดฟังอะค่ะ แต่หนูจำ EP ไม่ได้ว่า EP ที่เท่าไหร่อะนะคะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องของการที่ แล้วก็มีต่อมาก็เป็นเรื่องของป้าติ๋วนะคะ
อืมฮึอืมฮึ
แล้วก็เรื่องหลายๆท่านที่ว่ามีโชคลาภอย่างโน้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ ครับ
หนูก็เลยรีบ ก็เลยบันทึกไว้ว่าบันทึกกดติดตามของพี่อู๋นะคะ
อืมฮึอืมฮึ จ้ะ
แล้วก็ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มี
อืม
ทีนี้ก็ มีบทตอนท้ายที่พี่อู๋ตอนหลังมาพี่อู๋จะสวด
อืม
คำตอนจบ คลิปนะคะว่าอิริเมียองสวงสัมปันโนนะคะ
อืม จ้ะ จ้ะ
คือตอนนั้นหนูก็ฟังว่าหนูยังไม่ได้สวดนะคะเพราะว่าหนูสวดปฏิจจสมุปบาทอยู่ ปฏิจจสมุปบาทเป็นบทที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสวดท่านสัจชายะ เวลาที่ท่านว่างเป็นบทสวดมนต์ที่พระพุทธเจ้าท่านสวดนะคะ
เหรอ
ค่ะแล้วเวลาท่านสวดเนี่ยก็จะมีหมู่เหล่าพรหม รูปพรหมแล้วก็ เทวดาทั้ง6ชั้นเนี่ยค่ะก็จะมาคอยรับฟังอะค่ะ
อืม อืมสุดยอดเลยพี่อูยังไม่รู้เลย
เหรอคะ ให้หนูสวดให้ฟังไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาไว้มีเวลา
เดี๋ยวหลับก่อนไม่ได้พูด
ค่ะเอาไว้มีเวลาหนูสวดให้ฟังค่ะ แต่มันต้องใช้เวลาประมาณ ถ้าสวดปกติหนูสวดเร็วค่ะก็ประมาณ7 นาทีครึ่งก็จบ คือมันจะเป็นบทของบาลีแล้วก็บทแปลค่ะ
อืม
ซึ่งมันเหมือนกับว่าเรามีความรู้ในเรื่องตรงนี้มาบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูเรียนพระอภิธรรมมาด้วยค่ะ แต่ว่าหนูไม่ค่อยมีโชคอะค่ะพี่อู๋คือบางทีอะเทพเทวดาท่านก็เวลาหนูนั่งสมาธิเสร็จแล้วหนูก็จะนอนเวลานอนหนูก็อานาปานสติไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ท่านก็จะมาบอกเป็นนิมิตให้อย่างเงี้ยค่ะก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังเขาก็ตีถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีโชคมีลาภกัน
ที่เข้ามาในนิมิตนี่คืออะไรอะใครอะ
อ๋อเป็นเหมือนกับอย่างเช่นฝันว่าไปขุดปู
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ไปเก็บเห็ดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือตัวเองนี่แหละฝัน ว่าไปจับปูไปเก็บเห็ดไปได้ปลา
อืม อืม
ไป คือไปได้ของอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเวลาหวยมันจะออกตัวเก่าๆก็จะฝันเห็นที่ทำงานเก่าเห็นเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปแปลให้คนอื่นเขาก็ตีเขาก็ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่พอหนูมาซื้อมันแบบเพิ่มแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้ค่ะพี่อู๋แต่จริงๆก็มีโชคบ่อยอยู่แต่เพียงแต่ว่าแบบมันเอ๊ะทำไมมันถึงคลาดเคลื่อนอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยว่า
อืม
ทีนี้หนูก็เลยคิดว่า บุญเราก็ทำมาเยอะเนาะ
อืม
ศีลห้าเราก็ปฏิบัติ ศีลจาคะศรัทธาจาคะ
อืมอืม
สมาธิปัญญาเราก็ทำ เอ๊ะแต่ทำไมเวลาเราเบิกบุญมาใช้นี่ทำไมบางทีมันแบบ มันได้ไม่เยอะอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลย
อืม
ความคิดหนูอะหนูก็คือก่อนหนูจะทำสมาธิหนูก็จะคือคิดไปบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็
อืม อืม
อ้าว คลิปนี้เด้งขึ้นมากดยังไงก็ไม่ไปอ่ะพี่อู๋เชื่อไหมหนูแบบเฮ้ยมือถือฉันเสียเหรอเนี่ย
อ้าว อืม
ก็มือถือก็ยังใช้ได้ปกติไงแต่อยู่ๆมันไม่ไป
อืม
หนูก็เลยอ่ะกดฟังดูซิ
อืม
เห็นช่องอริชัยขึ้นแล้วก็ อะไรอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน เอ๊ะหนูเคยได้ยินแต่ หลวงปู่คำคณิง
อืม
ที่อุบลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะคะที่หนูเคยฟังทางโน้นน่ะนะคะ
อืม
นี่แหละหนูก็เลยฟังฟังฟังมาเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อืม
เรื่องสายอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยจริงๆพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันเป็น วิชาซึ่งท่านไม่นิยมให้ แม้แต่พระโมคคัลลานะ อะไรอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ให้แสดงฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่หนูก็บอกเฮ้ยมีอยู่เหรอในประเทศไทยตอนเนี้ย
อืม
เนี่ยค่ะ พอหนูฟังพี่โอจบตอนคลิปใช่ไหมพี่โอก็บอกอิลิเมียองสวงสมปันโนหนูก็จำเลย
อืม
แต่ว่าหนูยังจำไม่ได้ทันทีนะคะหนูก็มา
อืม
replay ฟังใหม่อย่างนี้แล้วหนูก็มาจดไว้พอจดไว้หนูก็เลย
อืม อืม
search หาดูข้อมูลว่าหลวงปู่สวงคือใครอะไรยังไง
อืม
อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลย search หาประวัติท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เสร็จแล้วหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าหลวงปู่ เป็นพระอริยเจ้าจริงๆเนี่ย
อืม
ท่านคงรับรู้ได้ว่าในสิ่งที่ เราพูดไปหรือเปล่าวะ คือคิดกับตัวเองนะคะว่าเฮ้ยอยู่ๆคลิปมันเด้งขึ้นมา
อืม
เฮ้ยต้องมีแน่ๆเอ๊ะหรือเปล่าเอ๊ะ
ใช่ใช่แน่
เอ๊ะ คือสงสัย
อืม
ทีนี้พอก็ตุลาก็สิ้นไปนะคะ
เมื่อคุณบัวได้ฟังเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวงจบ ได้เกิดความศรัทธาขึ้นในใจ จนทำให้เธอต้องไปศึกษาค้นคว้าประวัติหลวงปู่สวง แล้วปาฏิหาริย์ ก็ได้เกิดขึ้นกับเธอ เมื่อ
พฤศจิกาเนี่ยเป็นเดือนเกิดหนู
อืม
ทีเนี้ย หนูก็อยากได้เหรียญเนาะอยากเห็นเหรียญคือจริงๆไม่อยากเห็นเหรียญว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร
อืม
ทีเนี้ยหนูก็เลยกลับบ้านที่อุดร
อืมอ๋อคนอุดรคนอุดร
คือ ค่ะคือบ้านหนูอยู่อุดรเนี่ยค่ะคือลูกชายทำงานที่โน่นแต่ว่าหนูตอนนี้หนูมาทำการเกษตรที่อีกที่หนึ่งอะค่ะ
อืม ที่ไหนนะ
ที่อุดรค่ะ
ปัที่ทำเกษตรอะไรที่ไหน
อ๋อที่ทำเกษตรนี่อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
คือเป็นที่ของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม
ท่านเสียแล้วหนูก็มาปลูกต้นไม้ปลูกอะไรเงี้ยค่ะหลังเกษียณแล้วทีนี้หนูก็เลยกลับ
อืม
หนูกลับไปวันที่13วันที่14ก็ลูกชายก็พาไปทานโน่นนี่นั่นพอวันที่15น้องสาวที่อุดร คือหนูเป็นข้าราชการบำนาญของสรรพากร
อืม
ภาค 10จังหวัดอุดรธานีค่ะ
อืม อืมอืม
ทีเนี้ยก็มีน้องมีอะไรอยู่ที่ภาค10ทีนี้ก็เลยนัดกันว่าเขาเลยบอกว่า พี่พร ไปเยี่ยมพี่ศักดิ์กันไหมที่หนองบัวลำพูพี่แกไม่สบายก็เลยถามว่าเป็นอะไร ก็คือแกเกิดสโตรกอะค่ะ
อืม
แล้วก็เดินไม่ได้ก็เลยเป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่งนะคะ
อืม
นั่งรถเข็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยนัดกับน้องไปงั้นโอเคเดี๋ยววันจันทร์ที่15เราไปกันคือให้น้องเลิกงานก่อนนะคะ
อืม
ก็เลยนั่งรถขับรถส่วนตัวไปกันจากอุดรไปที่หนองบัวลำพู ก็ไปเยี่ยมน้องก็ไปคุยสารทุกข์สุขดิบอะไรกันนานจนสุดท้ายกว่าจะกลับนะคะ
อืม
ทีนี้คุณศักดิ์ก็เลยว่าพี่พร คือเขาจะเรียกชื่อหลังชื่อพรหมพรน่ะนะคะเขาจะเรียกชื่อหลังพี่พร
อืม อืม
อยากเห็นเลยเหรียญหลวงปู่สวงอ่ะ ผมน่ะรุ่นหนึ่งเลยนะเขาว่าเงี้ยค่ะพี่อู๋
นะฮะ
หนูก็เลยบอกว่าเอ้ย
ได้ ได้ถ่ายรูปมาป่ะ
ถ่ายค่ะ
อ่า
เฮ้ยจริงเหรอศักดิ์จริงเขาก็ปั่นรถเข็นของเขาแล้วเขาก็ไป เอาสร้อยเข้ามาทั้งพวงเลยค่ะโอ้โหพี่อู๋เชื่อไหม หนูเห็นนะหนูขนลุกเลยหนูนั่งลงแล้วหนูก็นะโมสามจบแล้วก็อิลิเมียองค์สงสัมปโนหนูสวด7จบเลยค่ะ
อืม
ขนลุกสู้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 เลยพี่อู๋เชื่อไหมหนูแบบโอ้ โหเป็นบุญวาสนาคือหนูอยากเห็นว่ารุ่นหนึ่งอ่ะหนูไม่อยากเห็นรุ่นอื่นเลย หนูอยากเห็นว่ารุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นหน้าตาเป็นอย่างไรขอดูของจริง หนูไม่นึกว่าหนูจะได้เห็นน่ะวันที่15วันจันทร์ที่15พฤศจิกายนนะคะตอนประมาณ 2 ทุ่มอ่ะ คุณศักดิ์เขาเอามาให้ดูเลยแล้วก็มีเหรียญเดียวด้วยนะคะคือสมัยนั้นนะเขาเป็นผู้จัดการภาค ของ บริษัทประกันชีวิต
อืม
แห่งหนึ่งอะนะคะ เขาก็ได้ไปช่วยเหลือผู้คนแถวศรีสะเกษแล้วลูกน้องเขาก็เลยให้มาดูซิพี่อู๋
อืม อืม
แต่เขามีรุ่นอื่นอีกนะเขามีรุ่นอื่นอีกก็คือเขาอยากให้โน่นนี่นั่นอยู่แต่ว่ารุ่นแรกเนี่ยเขามีเหรียญเดียว
อืม
หนูก็เลยบอกว่าคือจริงๆหนูไม่สะสมอะไรมากมายแล้ว หนูแค่อยากเห็นเฉยๆว่าหน้าตาจริงๆเป็นยังไง
อืม
เนี่ยคือประสบการณ์ครั้งที่หนึ่งเลยนะคะที่หนูอีกครั้งที่สองที่ซ้ำไปนะที่หนูได้เห็นว่าแค่หนูคิดว่าหนูอยากเห็นของจริงของแท้รุ่นหนึ่งเป็นยังไง
อืม
วันที่15ได้เห็นแล้ว ทีนี้ หนูก็กลับมาหลังจากนั้นเสร็จแล้วหนูก็เลยกลับมาที่ขอนแก่น วัน หนูก็มาวันที่17เนาะเพราะว่าวันที่18เนี่ยน้องก็คือสีคือ ช่วงนั้นเป็นช่วงเกี่ยวข้าวเพราะพวกหนูทำเกษตรก็คือทำนาข้าวนะคะนาข้าวเจ้าข้าวเหนียวเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็พากันสีข้าวตากข้าวเสร็จแล้ววันที่18เป็นวันที่ก็คือจะต้องเก็บข้าวขึ้นยุ้งฉางอะค่ะพี่อู๋
จ้ะ
ก็ยุ่งกันทั้งวัน พอยุ่งกันทั้งวันพอดีที่บ้านเนี่ยก็จะมีวัวมีควายอย่างเงี้ยค่ะมีวัว 6ตัวมีควาย6ตัว
อืม อืม
แล้วก็เอาไปเลี้ยงที่ไร่กันอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยวันนั้นช่วงบ่ายมานี่จะเป็นช่วงที่ คือ ข้าวมันก็เยอะเนาะ
อืม
มันจะต้องก็ไป เรียกพี่น้องมาอะไรเงี้ยก็มาช่วยกัน ข้าวที่ตากแห้งแล้วเนี่ยเราก็ต้องตักขึ้นมาแล้วก็ใส่กระสอบใส่กระสอบเสร็จแล้วก็เอาไปเทในยุ้งนะคะ
อืม
แล้วก็เอามาตักใหม่ใส่กระสอบใหม่แล้วก็ไปเทอยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่อู
อืม
กว่าจะเสร็จก็ประมาณทุ่มนะคะ ทีนี้ทุ่มนึงมันมืดแล้วเนาะเพราะมันเป็นช่วงฤดูหนาวแล้วอะค่ะ แล้วทีนี้มันเป็นวันโกนด้วยวันนั้นน่ะเป็นวันโกน ทีนี้ปรากฏว่าวัวกับควายก็คือตรงประตูหน้าบ้านใหญ่เนี่ยประตูที่ไร่เนี่ยก็คือเขาจะล็อกหมดปิดหมดนะคะ ปิดหมดแล้วก็คือปล่อยวัวกับควายเนี่ยก็เลี้ยงให้อยู่ในบริเวณสวนก็คือจะมีที่ปลูกหญ้าปลูกอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่อู๋
อืม
แล้วมันจะมีช่องเล็กๆช่องเขาเรียกว่าช่องหมาลอด
อืม
ที่น้องเขาไม่ได้กั้นนะคะ ปรากฏว่าทั้งควาย6ตัววัว6ตัวออกช่องนั้นนะคะ
อ้าวออกได้ไง
มันมาพอรอดได้อะค่ะมันออกไปกัน
อ๋อ
มันพาเวลามันไปเขาจะไปน่ารักอะค่ะถ้ามีตัวนำตัวหนึ่งเนาะถ้าวัวมันจะมีควายก็ตัวนำตัวหนึ่งแล้วก็วัวก็ตัวนำตัวหนึ่ง เขาก็จะเดินตามกันออกไปหมดเลยค่ะ ออกไปหมดเลย ทีเนี้ย ที่ไร่อะค่ะที่ไร่มันก็เป็นที่นาเนาะที่ไร่ต่อจากที่นาแล้วก็มันก็จะเป็นเวิ้งนะคะ
จ้า
เป็นเวิ้งสำหรับทำนาเลย ทีเนี้ยเพื่อนบ้านเขาก็โทรมาบอกว่า เห็นควายมาอยู่ตรงนี้นะมันออกมาจากนี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่วัวนะเขาไม่เห็นเขาเห็นแต่ควายทีนี้น้องเขยก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรป้าเพราะว่าเดี๋ยวมันนอนน้ำเสร็จแล้วมันก็กลับเข้ามาเอง
อืม
ควายกลับเข้ามาเองค่ะพี่อู๋6ตัวนั่นกลับเข้าคอกเองค่ะพอมืดค่ำมันก็กลับเข้าเอง ทีนี้วัว6ตัวเนี่ย มันไม่เห็นว่าไอ้ผู้นำควายตัวผู้ไอ้ควายเนี่ยมันพาลูกหลานมันเข้าคอกแล้ว
อืม
ทีนี้วัวมันไม่เห็น พอวัวมันไม่เห็นเสร็จแล้วมันก็ไม่กลับเข้าคอกอะค่ะ ปรากฏว่าทุ่มกว่าแล้วหาวัวไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็นพอดีมันเป็นที่นาเวิ้งนาท้องเวิ้งเนี่ยยังมีบางเจ้าที่เขายังไม่เกี่ยวข้าวเลยอะค่ะก็ประกาศหากันทั้งหมู่ทั้ง5หมู่เลยค่ะคือเขตเนี่ยมันจะติดต่อกับอำเภอชื่นชม
อืม
มหาสารคาม
อืม
แล้วก็คำใหญ่ อำเภอ ห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
อืม
คือมันเป็นรอยต่ออะค่ะพี่อู๋แล้วก็มันก็เป็นถนนราดยางที่แบบ คือถ้าคนเขาเห็นใช่ไหมเขาก็ต้อนขึ้น ต้อนพาไปแล้วไปตรงโน้นแถวคำใหญ่มันก็จะเป็นมีโรงเชือดอะค่ะ
เหรอ
แล้วก็เขตต่อกับกระนวลต่อกับกระนวลก็มีโรงเชือด
ในคลิปหน้า เรามาฟังกันต่อว่าวัว6ตัว รวมแล้วราคาเกือบล้านบาท จะรอดพ้นจากโรงเชือดหรือไม่ แล้วคุณบัวจะทำอย่างไรต่อไป ติดตามรับฟังกันต่อในคลิปหน้าครับ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ